มาต่อกันที่ราศีกรกฎ ราศีกรกฎเป็นดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เกี่ยวข้องกับคุณที่สุดจะเป็นในเรื่องของจิตใจมากกว่านะคะ ด้วยความว่าคุณเป็นดาวเดินเร็ว เพราะฉะนั้นนะอาจจะเป็นลักษณะของเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย สถานการณ์บางอย่างเปลี่ยนแปลงค่อนข้างไวเหมือนกัน เอ่อ ในตอนนี้เท่าที่ดู วันนี้นะคะ วันนี้มีบางเรื่องที่อาจจะต้องตัดสินใจเนาะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวนะ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเกี่ยวกับเรื่องของภาระหนี้สินหรือว่าสุขภาพนะคะ หรือว่าบางท่านช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงด้วยเนาะขับขี่หรือว่าเดินเหินอะไรก็ ตั้งสติดีๆนะคะ อย่าเหม่อลอย เดี๋ยวจะไปเตะตรงนั้นเตะตรงนี้เดี๋ยวนิ้วก้อยจะพังนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ความระมัดระวังหน่อยละกันเนาะชาวราศีกรกฎถ้าถามว่าในช่วงสิ้นเดือนแล้วจะเป็นยังไงบ้างช่วงสิ้นเดือน อขอดูเป็น full moon ดีกว่านะคะ เพราะว่า full moon น่าจะให้ความสำคัญมากกว่าสิ้นเดือนเพราะว่าคุณเป็นดาวเดินเร็วเนาะ ในช่วง full moon นะคะ ราศีกรกฎ ราศีกรกฎจะ หนัก ในเรื่องของเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนปจูน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าในเรื่องของการเดินทางนะคะใครที่อยากจะเดินทางในช่วงนี้อาจจะรู้สึกมันมีอุปสรรคเข้ามานะคะระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางไว้หน่อยก็ดีเนาะหรือว่าใช้ความรอบคอบเยอะๆเนาะเอกสารการเดินทางหรือว่าเวลาอะไรเงี้ยค่ะก็ดูให้รอบคอบหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเรียนต่อศึกษาต่อหาข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เพิ่มเติมเป็นการฝึกทักษะตัวเองให้เติบโตมากขึ้นก็ใช้ความรอบคอบเยอะๆนะคะเพราะว่าอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกอึดอัดแล้วก็กดดันหรือมันยากลำบากมากกว่าที่คิดอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องใช้ความระมัดระวังจริงๆถ้าถามว่าต้อง ต้องอดทนไปนานแค่ไหนจริงๆประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่ามันเป็น full moon แหละมันเป็น full moon อิทธิพลมันจะ มันอาจจะมีการครอบจักรวาลอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าในช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางก็ใช้ความรอบคอบให้เยอะๆหรือว่าถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรก็พยายามฝ่าไปแล้วกันเนาะจริงๆบางท่านถ้าเกิดว่าแบบอยากจะไปทำงานต่อต่างประเทศหรือไปเรียนต่อต่างประเทศหรืออยากจะสอบหรืออยากจะแข่งขันอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าช่วงนี้แบบเออจะสอบก็ไม่มีเวลาอ่านหนังสือเลยหรือจะเดินทางก็ไม่มีเวลาเตรียมตัวเลยก็ไม่เป็นไรทำให้เต็มที่นะคะเพราะว่า ถ้าคุณสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้สิ่งที่คุณได้ทำในวันนี้มันจะส่งผลที่ดีกับคุณมากๆเลยนะชาวราศีกรกฎนะคะ